สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ส่วนวันนี้เราก็อยู่เกม NiNoKuni Cross World กันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิป craft อุปกรณ์ประจำสัปดาห์ครับ ก็เดี๋ยวในวันนี้นะครับผมจะมา craft อุปกรณ์อีกทั้งหมด 5 การันตีหรือว่า 1,000 ชิ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ารอบนี้คลิปที่4 part 4 ของเราเนี่ย ผมจะได้ของฟ้าบ้างหรือยังนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไป craft นะครับ ผมก็ขอ update ข้อมูลนิดหน่อยแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้นะครับทาง Netmarble เนี่ยเขาก็ประกาศนะครับกิจกรรมล่าสุด LogIn ประจำเดือน 7 นะครับ กิจกรรม LogIn 7 วัน 7 สีนะครับ ก็นี่เลยเพื่อนๆ โอ้โห บอกเลยอันนี้โคตรเด็ดครับ แจกโคตรดีนะ ก็จะมีแจก imagen นะครับ สายโจมตีทั้ง 5 ธาตุเลยเพื่อนๆสำหรับวันแรกนะครับจะได้เป็นน้องไม้ วันที่ 6 เนี่ยจะได้เป็นซุยริวนะครับธาตุน้ำแล้วก็วันที่ 7 เดือน 7 นะครับจะเป็นน้องโอโลโบลอสนะครับหรือว่างูเขียวนะ แล้วก็วันที่ 8 เนี่ยจะได้เป็นเงินนะครับ วันที่ 9 ได้เป็นตั๋วสุ่ม Gacha 10 ใบสำหรับ imagen นะครับ แล้วก็วันที่ 10ปลาไหลไฟฟ้านะครับ แล้วก็วันที่ 11 จะเป็นด้วงธาตุมืดนะครับ ก็บอกเลยเพื่อนๆกิจกรรมนี้นะครับห้ามพลาดนะ โคตรเด็ดครับ แจกดีมากๆนะ ซึ่งเอาจริงรูปกิจกรรมอันนี้เนี่ยเหมือนผมเคยเห็นผ่านตานะครับของเซิร์ฟญี่ปุ่นเหมือนกันนะ ซึ่งถ้าดูจากกิจกรรมที่เขาแจกนะครับ ผมว่าเซิร์ฟเราเนี่ยน่าจะกิจกรรมนะครับเหมือนกับเซิร์ฟญี่ปุ่นกับเกาหลีเนี่ยแหละตามๆกันมาแน่นอนนะครับ ซึ่งผมก็หวังว่าเป็นอย่างนั้นนะ โอเคก็เพิ่มการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นของ craft ประจำวันนี้กันเลยดีกว่าเพื่อนๆ โอ้โหบอกเลยตอนนี้ผมว่าช่วงนี้ผมก็ดวงไม่ได้แย่นะ เพราะว่าล่าสุดผมก็ได้น้องดิงโก้นะครับจากการประมูลแย่งชิงกับเพื่อนๆในกิลด์มานะ ก็ไม่รู้ว่าดวงผมจะหมดหรือยังนะครับ มาเดี๋ยวเรามา craft ของกันเลยดีกว่านะครับ กับพี่ทุบบาร์ของเราครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเหมือนเดิมผมจะ craft เครื่องป้องกันก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยอาวุธนะ ให้มันจบการันตีนะครับ พร้อมแล้วก็เริ่มเลยครับ 3 2 1 ไป 100 ชิ้น โอเค ขอพื้นหลังฟ้านะครับ อะไรก็ได้นะ สักชิ้นหนึ่งนะครับ จะเป็นเกียรติแก่ ID ผมมาก โอเค โอ้โห กล่องทองนะครับ ได้แค่ 3 ดาวนะ ไม่เป็นไร อันนี้เพิ่งเริ่มครับ อันนี้เพิ่งเริ่ม สำหรับอาวุธนะครับที่ผมอยากได้เนี่ยแน่นอนเหมือนเดิมเพื่อนๆ อาวุธธาตุแสงแล้วก็อาวุธธาตุมืดนะครับ โอเค ยังไม่มานะครับ ยังไม่ออก โอ้โห กล่องขาวล้วนๆช่วงนี้ ก็ไปต่อครับ ของฟ้ามาไหม กลายเป็น1ดาวนะครับ กล่องขาวยังดีสักกว่านะเฮ้ยกล่องทอง โอเคครับ เอาจริงกล่องทองเนี่ย <laughs> ผมว่ามูลค่านี้มันน้อยกว่ากล่องขาวอีกนะจริงๆน่าจะรอบสุดท้ายแล้วมั้งรอบนี้ โอเคครับก็ยังไม่หมด4ดาวยังไม่ออกนะครับสำหรับ100ชิ้นแรกนะ เรียบร้อยครับมาครับอาวุธกันต่อเลยครับ ไป เอาจริงสิ่งที่ผมหวังเนี่ยคืออาวุธเพื่อนๆ ขอแสงกับมืดนะครับแสงกับมืด เพราะว่าเดี๋ยวบอสฟิลต่อไปนะครับที่จะมาเนี่ยมันก็จะเป็นธาตุแสงกับธาตุมืดนะควรจะเริ่มทำไว้ได้แล้วนะครับถ้าเกิดใครที่อยากไปตีทำอันดับนะครับ โอเค โอเคครับธนูแสงมาแล้วเพื่อนๆอันแรกนอกการันตีด้วยครับเฮ้ยกล่องทอง2ได้ไหม ไม่แย่ครับไม่แย่ได้3ดาวกับ1ดาวนะ มาค่อยๆมาเรื่อยๆค่อยๆมาเรื่อยๆ ถือว่าเริ่มได้สวยนะครับของนอกเลทชิ้นแรกเป็นอาวุธธาตุแสงนะ ขอการันตีด้วยจะดีมากนะครับ ได้ไหมได้ไหมการันตีการันตี น่าจะอันหน้ามั้งน่าจะครบการันตีแล้วล่ะ ยังไม่ถึงครับ โอเคไม่เป็นไรตอนนี้เริ่มอารมณ์ดีครับโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวกล่องทอง2อันนี้แหละอันสุดท้ายเพื่อน โอเคนะครับธนูธาตุไฟนะเพื่อนๆ ก็มาไปต่อครับเครื่องป้องกันนะ ไปเลย นอกเลทจะมีอะไรอีกไหม โอเคไม่มีนะครับ เอาจริงอยากเห็นพื้นหลังฟ้าสักครั้งหนึ่งนะครับ ผมจะได้แคปแล้วก็ไปแปะลงกลุ่มไลน์นะ <laughs> โอ้โหไม่มาเลยพื้นหลังฟ้า part 4ของเราก็ยังไม่จบนะครับ ยังไม่จบหรือเปล่า โอเคฟ้าหนึ่งทองหนึ่งครับ ไม่รอดนะครับ ได้ไหมได้ไหมพื้นหลังฟ้า โอ้โห3ดาวครับ แต่จริงๆเริ่มทรงดีนะเพราะปกติเนี่ยกล่องทองมันก็มาแค่1ดาวนะครับ อันนี้เป็น2ดาว3ดาวเยอะแล้วนะวันนี้ ไม่อยากจะหวังนะครับกล่องขาวโอเคเรียบร้อยครับมาอาวุธกันต่อเลยครับ อ๋อใช่แล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับถามผมว่า ฟาร์มเขาเรียกว่าอะไรอะใบ craft อาวุธยังไงให้ได้เยอะๆนะครับเอาจริงหลักการง่ายๆเลยเพื่อนๆเน้นฟาร์มมอนที่เราสามารถฆ่าได้เร็วนะครับเพราะว่าถ้าเราฆ่าเร็วเนี่ยมันก็มีโอกาสตกใบเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งเอาจริงหลักๆเนี่ยผมก็ไม่ได้ฟาร์มแต่ข้างนอกนะช่วงหลังผมก็ไปฟาร์มในChaos ดันค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าใบเนี่ยก็อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ 1,000 ตัวเหมือนเดิมนะแต่อย่างที่บอกครับเน้นตัวที่เราฆ่าเร็วที่สุดนะครับ ตัวไหนที่เราฆ่าไม่ค่อยไหวเนี่ยอย่าไปฝืนเพื่อนๆมา โอ้โหไม่ได้เลยเงียบกริบเลย สี่ดาวรุนเละมีไหม โอ้โหกล่องขาวล้วนๆ รอบนี้ขาวล้วนๆ โอเคฟ้าหลุดมาแล้วครับ ไม่ได้นะแล้วธาตุมืดเนี่ยมาแต่3ดาวนะครับ4ดาวไม่มาเลย ขอร้องการันตี ช่วยเป็นแสงมืดด้วย เฮ้ยอันนี้อีกแล้ว <laughs> กล่องสุดท้ายอีกแล้ว โอเค โอเคครับการันตีธาตุมืดนะครับการันตีที่2นะ โอ้โหบอกเลยวันนี้ไม่แย่ครับวันนี้ไม่แย่ เอาจริงเรานี่ไม่ต้องลุ้นเลยมากครับขอให้ออกแสงมืดนี่ก็คือดีใจมากนะตอนนี้ บอกเลยว่า Gacha ตู้ธรรมดาเนี่ยผมแทบไม่ได้เปิดเลยเพื่อนๆผมรอ craft อย่างเดียวนะครับตอนนี้ ก็ตั๋วเนี่ยผมก็สะสมไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวถ้าครบ100ใบนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปเปิด Gacha แบบ ที่ใช้ตั๋วเปิดนะครับ ได้ไหมได้ไหม ของพื้นหลังฟ้าของพื้นหลังฟ้า ก็เดี๋ยวเซิร์ฟเราเนี่ยอนาคตนะครับ มันจะมีเวลา craft ของอะเราจะสามารถติ๊กได้นะว่าจะย่อยอะไรนะครับมันจะบอกเลยว่ามันจะสะดวกขึ้นกว่าตอนนี้มากนะคือเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยมันมีแล้วนะครับเกาหลีกับญี่ปุ่นนะแต่ของเราเนี่ยยังไม่มีนะครับเวลาเรา craft ทีเยอะๆเนี่ยเราต้องมานั่งแบบจัดการทีแบบเป็น10นาที20นาทีนะครับ ตอนนี้ก็ต้องอดทนไปก่อนนะ patch ยังไม่มานะครับ โอ้เดี๋ยว4ดาวไม่หลุดมาเลยก็ ตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วนะครับ4ดาวไม่หลุดเลย โอ้โหรอบนี้เกลือมากเพื่อนๆเพิ่งออกนอกเลทแค่อันเดียวเองนะธนูแสงนะครับ ได้ไหมได้ไหม โอเค นอกเลทอันที่2นะครับธาตุไฟนะ แต่จะให้ดีนะครับอย่างที่บอกต้องเป็นแสงมืดเพื่อนๆโอเคธาตุไม้นะครับมาแล้ว เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว ได้ไหมได้ไหมแสงมืด โอ้โหไม่ได้ครับ ขอร้องขอร้อง ขออย่างเดียว <laughs> ตอนนี้พื้นหลังฟ้าไม่ต้องก็ได้นะการันตีช่วยเป็นแสงมืดทีครับ ได้ไหมแสงมืด ไม่มานะครับ1ดาว2ดาว น่าจะสุดท้ายแล้วมั้งยังครับยัง อันสุดท้าย แสงมืด โอ้โหสีเขียวครับไม่เป็นไรเขียวผมยังขาดเยอะอยู่นะ ตอนนี้สีฟ้ากับสีแดงผมว่าน่าจะใกล้ตันแล้วนะครับเดี๋ยวต้องมาดูตอนจบนะว่าครบหรือยังนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มันเด้ง2ที โอ้โหไม่ได้นะครับโดนหลอกโดนต้ม เกาะไม่หลุดเลเลยเอาจริงเกาะนี้ผมขาดเยอะมากเพื่อนๆมาหน่อย โอ้โหเกาะไม่ได้เลย เดี๋ยวผมว่าถ้าเกิดอาวุธ3ธาตุหลักของผมเนี่ย ปลุก10หมดแล้วนะครับผมว่าผมจะย้ายมาเอาการันตีกับเกาะแล้วนะ ได้ไหมได้ไหม โอ้โหเกาะกิบมากเกาะกิบมาก มาแล้วครับสีทอง หมวกเล็กคูณ อันนี้แหละ โอ้โหไม่ได้เลย กล่องทองมันมีไว้ทำไมเนี่ย เรียบร้อยครับมาอาวุธกันต่อครับ การันตีที่4นะ เริ่มมาสวยๆแสงมืดไป โอเคครับไม่ได้ ธนูแสง3ดาวนะครับ โอ้โหมาหน่อยเถอะได้โปรดได้โปรด เอาจริงซีรีส์นี้นี่ <laughs> ต้องทำถึงคลิป ที่เท่าไหร่นะครับถึงจะได้นะแสงไม่ใช่แสงมืดดิของพื้นหลังนะครับ โอ้โหกริบกริบกริบ ขออีกสักอันแสงมืดได้โปรด อันนี้แหละ โอ้โหไม่ได้เลย เรียบร้อยครับการันตีแสงมืดไปเหมือนไม่มีปะ โอเคธาตุน้ำนะครับเรียบร้อย มาเพื่อนๆการันตีสุดท้ายนะครับ การันตีสุดท้ายมาหน่อยมาหน่อยอะไรก็ได้ โอ้โหไม่มาเลยพื้นหลังฟ้า เอาจริงเกาะสีดาวไม่หลุดมาเลยนะครับแม้แต่ชิ้นเดียวนะ รอบที่แล้วก็เหมือนหลุดมาแค่ชิ้นเดียวนะครับรอบนี้นี่ยังไม่ได้สักชิ้นเลยนะเกาะ เอาพื้นหลังฟ้าไปเลย โอ้โหกล่องขาวล้วนๆ กล่องทองอันนี้แหละ โอ้โห น่าจะเรียบร้อยครับโรงเรียนจีน ยังไม่หมดยังไม่หมด มา โอเคเรียบร้อยครับรอบนี้เกาะได้ศูนย์นะครับมาสุดท้ายแล้ว ขอร้องแสงมืด ได้โปรดแสงมืดแสงมืดแสงมืด วันนี้ผมรู้สึกว่าธาตุน้ำกับธาตุไฟของผมเนี่ยน่าจะปลุก10แล้วเพื่อนๆ แต่ธาตุไม้นี่ยังไม่ครบครับ ส่วนแสงมืดนี่ขาดโคตรเยอะนะ แสงมืดมาหน่อย นี่ไม่ได้โลภเอาพื้นหลังเลยนะเนี่ย โอเค เกลือจัดๆ อันนี้สุดท้ายหรือเปล่าอ่ะกล่องทอง โอ้โหไม่ใช่นะครับยังไม่ถึงการันตีนะ เรียบร้อยครับอันนี้น่าจะสุดท้ายแล้วล่ะ แสงมืดดี โอ้โหธาตุน้ำอีกแล้วเรียบร้อยครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมขอจัดการ ของในจดหมายก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ดูนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมได้อะไรมาบ้างนะครับ โอเคครับก็ในที่สุดนะครับผมก็เคลียร์เสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆโอ้โหบอกเลยกินเวลาโคตรโคตรนานนะมาเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยผมได้อะไรมาบ้างนะครับ ก็นี่เลยครับเดี๋ยวผมกดเป็นฟิลเตอร์นะครับของ4ดาวแล้วก็ธนูนะครับ นี่ครับทั้งหมดนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ผมได้มาในวันนี้นะ ซึ่งต้องหักลบสิ่งที่ผมมีอยู่แล้วก่อนนะครับก็สิ่งที่ผมมีอยู่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าผมจะมีเป็นธนูธาตุไม้นะครับ1อันแล้วก็ธนูธาตุไฟ1อันมั้งเท่ากับว่าธนูที่เราได้มาในวันนี้นะครับได้มาทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 ชิ้นด้วยกันนะครับหักลบการันตีออกไป5อันนะก็จะเหลือ3อันนะครับที่มานอก rate นะเท่ากับว่าวันนี้ผม craft ของ 1,000 ชิ้นนะครับได้ของมาทั้งหมดเป็นการันตี5ชิ้นแล้วก็ไม่การันตี3ชิ้นนะครับบอกเลยว่า รอบนี้เนี่ยน่าจะเป็นรอบที่เกลือที่สุดแล้วมั้ง <laughs> ที่ผมเปิดมานะครับ แต่ว่าข้อดีของรอบนี้ก็คือผมได้ธนูที่ใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมขาดอยู่ตอนนี้นะครับ จะเป็นธนูธาตุแสง แล้วก็ธาตุมืดนะครับ รวมไปถึงธาตุไม้นะ ที่ยังปลุกไม่เต็มนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยธนูธาตุน้ำนะครับ ผมปลุกตันไปแล้วเพื่อนๆ แต่ว่าธาตุไฟเนี่ยยังไม่ตันนะครับ ก็วันนี้ได้มาอีก 2 อันนะครับ ก็นี่เลยนะ ปลุกได้เป็นขั้น 9 เรียบร้อยนะครับ ก็ปลุกไปเลย โอเค แรงขึ้นแน่นอนนะครับ ปลุกเพิ่มแบบนี้นะ แล้วก็ธาตุไม้เนี่ย ผมก็ปลุกได้อีก 1 ขั้นนะครับ เป็นขั้น 7 ปลดล็อก passive สุดท้ายนะครับ เพิ่มปริมาณ damage critical อีก 10% ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าในส่วนตอนนี้เนี่ย เงินผมหมดแล้วนะ เพราะว่าผมเนี่ยเอาไปปลุกพลังของที่ได้มานะครับ พวก 1 ดาว 2 ดาว แล้วก็ 3 ดาวนะ เดี๋ยวผมก็ค่อยไปหาเงินแล้วเดี๋ยวค่อยมาปลดเพิ่มแล้วกัน โอเคครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับ part 4 ของเรานะครับ ใช่ part 4ไหมน่าจะ part 4นี่แหละ ก็ถือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ใครที่อยากจะติดตามนะครับว่าผมเนี่ยจะต้องทำถึงกี่ part นะครับ ถึงจะได้ของการันตีสีฟ้านะ ก็กดติดตามช anel ของผมไว้ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกแน่นอน แน่นอนว่าไม่ได้มีเพียงแค่คลิป craft อุปกรณ์นะครับ ยังมีเทคนิคอื่นๆของเกม NiNoKuni ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากช่อง DaNe Channel ด้วยละกันสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้จริงๆแล้วครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。